คาเฟ่มันสวย
อร่อยน้ำหูน้ำตาไหลเพราะเผ็ด
น่ายักษ์เมืองหมา
น่ารักเหมือนหมาขึ้นไปถ่าย ฮัลโหลเอาละครับเราตอนนี้เรามาถึง แม่กำปองเรียบร้อยนะครับผมแล้วเราจะไปไหนกันตอนนี้มี plan ว่า
ตอนนี้ตรงจุดแลนด์มาร์คที่คนชอบไปถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆไปด้วย
อ่าฮะอ๋อ ก็จะมีขายของชาวบ้านนะครับผม ชีวิตติดแกรมจ้าก็เดินไปก็ต้องระวังรถด้วยนะครับ แล้วเข้าไปในนี้ใช่ไหม
ถ่ายรอบ
ก็มีของขายโดยส่วนใหญ่เป็นของอาหารของกิน
ๆที่มาเราต้องกินไข่ปลา
ไข่ปาล์มป้ออุ่ย
ก็คือ โปอุ้ย
ป้ออุ่ย เชิบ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 ร้านตะเกียพี่คนตะเกียคือขายดีไม่ดีไม่รู้นะแต่เต้นไว้ก่อน
แล้วก็ตรงเนี้ยที่เขากำลังถ่ายรูปกันอ่ะคือต้องถ่ายตรงกำแพงเนี่ยคือเท่ากับว่ามาถึงแม่กำปอง
อ๋อ ก็จะเป็นกำแพงตรงนี้นะครับ ตรงไหนเอ่ย
ตรงนี้
ตอนนี้คือแลนด์มาร์ค
ต้องถ่าย
ผมต้องมาถ่ายกันตรงนี้ อ๋อ เมลอนพี่เมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลอยใจแม่กำปอง
กำลังดู reference อยู่นะ
ผู้หญิงเวลาเขาจะถ่ายรูปเขาจะต้องแบบว่ามี
มีเล็บ
reference ก่อน ว่ามุมนี้คือจึ้ง มือนี้มุมนี้คือดีแล้วก็เลียนแบบท่าเขาง่ายๆเลยครับ <laughs> เสื้อสวย
นี่ไงเจอเสื้อช้างแล้ว
เอาละครับ
เราจะเป็นคู่
เราจะเป็นคนพื้นเมืองตบเสื้อพื้นเมืองสักตัวหนึ่งจะได้เข้าแก๊ปหน่อยเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามนะครับ ไหน
ไม่ชอบ
ว่า
ถามจริง
เหมาะไหม
ก็เหมาะอยู่
ไม่ต้องย้ำไม่รักก็คือไม่รัก โย เอ้ย เอ้ยโย
อ้วนอยู่เด็กกลัว
กลับมาก่อนลูกหนูกลับมาก่อน เฮ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้ชอบอันนี้มากกว่า
อันเนี้ย
นู่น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 
อันไหนอีกโอ้ยอ้วนเรื่องมากกว่ากูจะบ้า ตอนนี้นะคะ เรากลายเป็นคนเหนือแล้วนะคะเหนือจริงอันนี้เหนือปลอม
อันนี้เป็นเหนือเซินเจิ้น
โอ้เมืองได้กับเจ้า
ได้
โอ้ย
ตะกำบออันนี้ได้นั่นแหละ
มีชุดพื้นเมืองด้วย
สิ่งที่ตามหา ลองไหม สักเป๊กไหม เดินดีๆนะใครกำลังจะมาเดินมองซ้ายมองขวาดีๆไม่ลดเอาไปก็น่าจะโดนส้นตีน <laughs> คนที่เขาถ่ายรูปอยู่เดินตัดไปตัดมาเขาน่าจะด่าพ่อในใจอยู่เหมือนกัน
โอ้ยแบบ
คือเข้าใจว่าเป็นหมู่บ้านที่ชิลนะครับแม่กำปองแต่มุมถ่ายรูปแม่งเสือกมีมุมเดียว
แลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์คแล้วก็มานั่งยืนรอถ่ายรูป อ่ะ
แค่นี้เอง
พริกไทยแม็กกี้อ๋อมีก็มีแค่สองอย่างนี่วัน
อืม
เนี่ยบอกให้ปรุงอะไรบ้างมันมีเยอะก็นึกว่ามีเยอะ กินเลยใช่ไหม
ชิมหน่อยชิมหน่อยรีวิวให้
เราใส่ซอสแม็กกี้กับพริกไทยไปตะกี้นะครับแล้วก็ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาปรุงไม่ปรุงนะแต่ผมก็
เขาปรุงปกติอะ
ทิมไว้ก่อนแล้วกัน
เวอร์เวอร์ยังไม่ทันเคี้ยว เป็นไง
ร้อนไม่บอกให้เป่า อร่อยครับ แล้วก็
เหมือนก็เป็นไข่แต่เอาไปปิ้ง
ร้อน ครับไข่เป็นไข่ห่อ
ใบตอง
ใบตอง
อืมอร่อยเนาะ
ถือว่าผมถึงแม่กำปองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
โอเค
อร่อยแล้วก็ทานง่าย
หมู่บ้านน่ารักไหม
หมู่บ้านน่ารักครับ
แต่ว่าระวังรถ
คน ระวังรถเวลาถ่ายรูปไปตรงแลนด์มาร์คของเขาเท่านั้นเอง ที่เหลือก็
อากาศเย็นสบาย
ชิ ลกว่าปายอีกนะเพราะว่าปายตอนไปแล้วไม่ค่อยชิลเท่าไหร่ผมว่าแม่กำปองชิลดีนะครับผมยังไงก็ใครมาก็
ใครมาเชียงใหม่แนะนำให้มา
แนะนำนะฮะ
แล้วมาลองไข่ป่าม
ลองดูนะครับ มาลองไข่ป่ามดูนะครับผมถือว่าโอเคครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายจ้ะเดี๋ยวไปที่พักกัน โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่พัก วันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับโอบกอด โอบกอดหัวใจ ห้ามเลยดิ เดี๋ยวเราจะนั่งรถกอล์ฟไปห้องพักกันนะครับผมพี่เขามารอรับแล้วฝากด้วยครับ และแล้ว
ในห้องจะมีเครื่องเล่นโปรเจคเตอร์อยู่
ครับ
กลางคืนก็สามารถ เสียบไฟแล้วก็ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลย
โอเค ว้าวขอบคุณครับ วันนี้นอนรถบ้านนะครับ
แล้วก็มี
แล้วก็มีโปรเจคเตอร์แล้วก็มีหนังให้ดู
อันใหญ่เบิ่ม
วันนี้ดูหนังกันฉ่ำๆดองหนังเรื่องไหนไว้วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเก็บให้หมดภายในคืนนี้แหละมาเปิดห้อง
แล้ว แล้ว
ว้าว
ห้องใหญ่นะ
เฮ้ยโอเคสวยงามมากสวยอ่ะ เลิศมีมาม่าไหมโอ้มียากันยุง โอเค นี่มานี่เอามือแล้วแต่มันร้อนนะเนี่ยอย่าไปจับเนี่ยร้อนนะรู้เปล่า มือพองเลยนะห้ามมาจับนะคะ เข้าใจไหม
ไฟจะไหม้เลย
นี่ไฟจะไหม้หรือเปล่าเนี่ยออกเราต้องปิดเข้าใจไหมเนี่ยตรงเนี้ย รู้หรือเปล่า
เยอะ
ครับผมตอนนี้ก็มาทานอาหารเย็นกันแล้วนะครับ ก็สั่งออเดอร์ไว้ ก็บรรยากาศดีนะครับผมนอนชิลๆนะ เดี๋ยววันนี้มีนอนเก็บหนังดูซีรีส์กันที่ห้องต่อมาดูอาหารกันว่าวันนี้มีอะไรบ้าง ขาหมูเยอรมัน นะครับผมอันนี้เป็นอาหารพื้นเมืองครับชื่อ
เนื้อน่องลายน้ำพริกข่า
เนื้อน่องลายน้ำพริกข่านี่ก็เป็นยำ มาม่าครับ เพิ่มความแซ่บหน่อยตอนนี้ขาดไม่ได้ครับเดี๋ยวทานข้าวก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวว่ากัน Hello morning วันนี้มี plan แยกนะครับผมมี plan แยกว่าเราจะไป วัดม่อนกูเวน
วัดดังอยู่
วัดดังชื่อดังของที่นี่ด้วยความว่าผมดันบังเอิญเลื่อนไปเจอใน TikTok นะครับ ว่าแบบว่าเนี่ยเราอยากมานานแล้วเราก็เด้งขึ้นมาเราก็เลยลอง search ดู
คือเคยเห็นแล้วใช่ไหม
ใช่เคยเห็นแบบเยอะ
แต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่นี่
ใช่แต่ไม่รู้ไปแล้วแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสได้มา แต่คราวนี้ก็คือลอง search ดูแล้วก็เฮ้ยใกล้ๆเอง 8 กิโล เดี๋ยวเราไปไหว้ขอพร
จะแม่กำปอง
แล้วก็ขอให้ซิงเกิลใหม่เราปังๆดีกว่านะครับ
สายมูอีกแล้ว
สายมูอีกแล้วนะครับ ถ้าปังจริงนะ ทุกคนตามรอยมาได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทำ plan ไว้ให้เลยว่าผมไปทำที่ไหนบ้าง เสริมความปังให้คนอื่นด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดละกันนะครับผม Let's go ตอนนี้เราก็
แล้ว
มาถึง
มอน
วัดม่อนอะไรนะ
กุเวน
ม่อนกุเวนแล้วนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าของวัดที่กำลังจะ เข้าไปเรามาอะไรกราบไหว้เนาะ มาไหว้แล้วก็มาขอพรให้แบบเรื่องที่เราสมให้ต้องการให้มันสมหวัง จะตลกมากไม่ได้เพราะว่าเราเข้าวัดเข้าวา เป็นวิธีการชำระล้างสิ่งไม่ดี
ล้างหิน
อันนี้เราทำเพื่ออะไรครับคุณแบบ
ไม่รู้
<laughs> โดยเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าถ้าเรา ตักน้ำล้างหินหรือเอาเหรียญวางเนี่ยครับจะเป็นการชำระล้าง สิ่งไม่ดีออกจากร่างกายก่อนนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตตักน้ำล้างมือก่อน
สิ่งไม่ดี
ซ้ายขวานะฮะ คือ เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จ ขั้นตอนแรกเราจะเขียน
ชื่อนามสกุล
ชื่อสกุลนะครับ ใส่ใบสีเหลืองแล้วก็ใบสีแดงนะครับผม <laughs> คือจริงๆแล้วการไหว้ก็จะมีตามแต่ละจุดให้เดินไหว้กันตั้งแต่1ถึง9ก็จะมีตัวเลขบอกอย่างชัดเจนนะครับ ใครที่ประสบปัญหากับการที่ไปวัดแล้วไม่รู้ต้องทำยังไงก่อนดีต้องไหว้ตรงไหนเนี่ยที่นี่ตอบโจทย์ครับผมเดี๋ยวไป กันนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นเติมน้ำมันตะเกียงค่ะ
ใช่ครับ ในขั้นตอนที่ 4 เราจะเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อให้การงานรุ่งเรืองแล้วก็มีโชคลาภมากมีนะครับผม เอากระดาษขัดหัวจดเท้า 13 ครั้งนะครับผมแล้วก็ในระหว่างที่ทำก็ตั้งใจแล้วก็พูด ในใจว่าโชคร้ายจงไปโชคดีจงเข้ามานะครับผมตั้งจิตอธิษฐานด้วยนะครับ
เสร็จแล้ว
เวียนหัว
3 รอบ
13 รอบ
โอเคตาเขาละ
โอเค <laughs>
งงง ทำไม่เป็นเหรอไม่เคยทำ
ครบไหม
ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
<laughs> นะครับผมจะบอกเคล็ดลับของตัวผมเองนะเวลาที่เราต้องสวดมนต์หลายๆจบหรือแบบว่าท่องคาถาเนี่ย9จบหรืออะไรเงี้ยหรือหลายๆจบอะครับผมจะต่อท้ายด้วยตัวเลขใช่อย่างเช่นแบบว่าโชคร้ายจงออกไปโชคดีจงเข้ามานะครับ
ก็เหมือนกัน
ผมก็จะลงที่1โชคร้ายจงไปโชคดีเข้ามา2อะไรเงี้ยแล้วเราจะจำได้ถ้าเราไม่ท่องนี่คือเรียบร้อยเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปจุดเทียน สมหวังธูปรวยนะครับผม เฮียละ
อะไรอะ
จุ่มน้ำมันถ้าเต็มกราฟเลย
ขอพรด้วย
ร่ำรวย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  นี่คือธูปสมหวังก้านใหญ่นะครับผม
ธูปสมหวัง
คือจริงๆแล้วยอดวิวมันรอไม่ได้นะครับ <laughs> เราเลยต้องเหยียบเร่งด่วน
ก้านใหญ่เลย
ใหญ่โตแล้วก็ขอให้สมหวังอย่างเร่งด่วน นะครับผม
เล่นใหญ่ไฟกระพริบสุดๆใหญ่มาก
<laughs> ห้ามเป่า
ไม่ดับจริงๆ
<laughs> ไหนดูสิ
ที่ดับก็ไปอย่างนี้เลย
ไม่ได้ต้องดับ ก็เรียบร้อยนะครับผม 9 จุดไหว้พระแล้วก็ขอพรขอท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งไฮไลท์ต่อไปก็จะเป็น ที่เราอยากจะมาเนาะที่ผม นับถือบูชาอยู่ด้วยเช่นกัน นั่นคือองค์พญานาคนะครับผมเดี๋ยวเราจะพากันไปดูด้านหลังเนาะ ว่าถือว่า ขึ้นชื่อ นี่ผมพูดไปผมยังขนลุกอยู่เลยแล้วก็คุณแบมตอนนี้ใช่ไหมโอ้โหแม่นางมือแดง
ได้บุญเต็มๆ
<laughs>
อันนี้ฝนตก
ครับเราก็ทำการไหว้
เสร็จครบ
องค์พ่อปู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ไหว้เสร็จปุ๊บฝนตก ทันทีเลย น่าจะเป็นกรุ๊ปท้ายๆแล้วก็นะครับคนลุกตลอดเวลาเลยที่ไหว้ท่านนะครับผมยังไงใครผ่านไปผ่านมา
มาเที่ยวแม่กำปอง
มาเที่ยวแม่กำปองนะครับผม
อยากให้ลองแวะมาที่ม่อนกูเวนนะคะ
ถ้าเพลงดัง บอกไปแล้วว่าผมจะกลับมาอีกแน่นอน <laughs> โอ้ลุก
ตอนนี้ฝนตกเยอะเลยค่ะ
ไอ้ฝนตกหนักแล้วไงขอตัวกลับเข้าไปในเมืองเชียงใหม่ก่อนนะครับผม ครับผมเช้า วันต่อมาวันสุดท้ายของการมาเชียงใหม่นะครับเมื่อคืนก็ไปปาร์ตี้กันกับเพื่อนๆน้องแบมแล้วก็เจอพ่อเจอแม่ <laughs> คุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยทานข้าวกันสนุกสนานนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก่อนกลับเนี่ยเราจะไปคาเฟ่เล็กน้อยแล้วก็ทานข้าวแล้วก็รอขึ้นเครื่องกลับนะครับผมกำลังเก็บของโอเคเดี๋ยวเจอกันวันนี้ไปไหนบ้างเดี๋ยวดูกันนะจ๊ะ Let's go ครับผมตอนนี้
เราอยู่
เรา อยู่ที่
ครูบาศรีวิชัย
จริงๆแล้วแพลนไปที่อื่นแหละแต่เมื่อวานเจอคุณพ่อแล้วก็
พ่อกับแม่อยากให้มา
อยากให้มาเพราะว่าขอพรแล้วได้น้องแบมมานะครับผมเราก็มามูเตลูเพลงใหม่ของเราโอ้ทริปนี้
มูอย่างเดียว
มูอย่างเดียวเลยอ่ะมูอย่างเดียวมูล้วนๆเลยอ่ะพรไหว้พระขอพรก่อนจะกลับในช่วงบ่ายนี้นะฮะใครที่แวะเวียนมาเชียงใหม่
มาเชียงใหม่อยากให้ลองมากราบไหว้กันนะคะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆในเมืองเลย
นิดเดียวเองนะครับนิดเดียวนั่งแกร็บมาปึ๊ดเดียวหรือใครเช่ารถส่วนตัวมาก็แป๊บเดียว
ใช่
นะครับผมโอเค
โอเคค่ะเราไปก่อน
ไปไหว้ก่อนนะจ๊ะ ขออนุญาตจบคลิปทริปเชียงใหม่ที่ตรงนี้นะครับผมสนุกมากแล้วก็ตีกันฉ่ำ <laughs> ยังไงใครผ่านมาผ่านไปหรือได้ดูคลิปที่ผมไปที่เชียงใหม่ยังไงก็ตามรอยได้นะครับผมยินดีมากๆและเราคราวหน้าเราจะไปกันที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมบ๊ายบาย